ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันนะคะในเรื่องของประเด็นการเมืองถ้ายังไงแล้วมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะเราจะนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยค่ะทีนี้ค่ะจบจากเรื่องภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะขยับมาที่ท่านผบ.ตร.ของเราค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะเดินทางขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะไปที่จังหวัดนครราชสีมานะคะคือท่านเดินทางไปเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์ค่ะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่ค่ะและมีการเปิดหอพระพุทธตรีวิสุทธิธรรมประชานาถนะคะที่ตำรวจภูธรภาคที่สามแห่งใหม่ค่ะพร้อมกันนี้ยังมีการมอบสิ่งของเพื่อบำรุงขวัญนะคะโดยขอบคุณในเรื่องของความเข้มแข็งของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งทางด้านยาเสพติดแล้วก็ด้านการจราจรด้วยค่ะ ที่ทำการตำรวจภูธรภาคที่สามแห่งใหม่ค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่และพิธีเปิดหอพระพุทธตรีวิสุทธิธรรมประชานาถโดยมีพลตำรวจโทภานุรักษ์หลัดหลักบุญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่สามและข้าราชการตำรวจแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะเดินทางไปยังลานพิธีทำพิธีบวงสรวงต่อด้วยพิธีสงฆ์โดยพระพรหมวชิรนายกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดและเจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมคณะสงฆ์ ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประกอบพิธีเจิมแผ่นศิลาฤกษ์ไม้มงคลเก้าแท่งแผ่นอิฐเงินอิฐทองอิฐนาคถวายพระพรหมวชิรนายกเพื่อเจิมพร้อมปิดแผ่นทองวางแผ่นศิลาฤกษ์วางตลับนพรัตน์ลงบนศิลาฤกษ์วางพวงมาลัยโปรยดอกไม้เหรียญเงินเหรียญทองลงแผ่นศิลาฤกษ์พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจากนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมพระพรหมวชิรนายกและผู้บังคับบัญชาร่วมพิธีเปิดหอพระพุทธตรีวิสุทธิธรรมประชานาถต่อด้วยพิธีทำบุญอุทิศทักษิณานุปทานเป็นอันเสร็จพิธี หลังจากที่เสร็จพิธีแล้วค่ะทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะคะพร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมตำรวจภูธรภาคที่สามได้สักการะพระพุทธตรีวิสุทธิธรรมประชานาถขึ้นแท่นรับความเคารพมอบมอบสิ่งของตรวจเยี่ยมพร้อมกล่าวให้โอวาทกับข้าราชการตำรวจโดยหลังจากที่มีการตรวจเยี่ยมได้มอบสิ่งของเพื่อบำรุงขวัญ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ยังได้มีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคที่ สาม อีกด้วยค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้ก็ไปแล้วก็ หลังจากเสร็จพิธีนะคะ ก็มีการเลี้ยงอาหารกลางวันมอบสิ่งของนะคะ เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย โอ้โห ดูจากภาพข่าวเห็นไหมคะ ได้รับดอกไม้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามรับฟังเสียงกันค่ะ
เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งจะประดิษฐานที่ ตำรวจภูธรภาคสามแห่ง แห่งใหม่ในปีหกแปดที่ที่จะถึงนี้ วันนี้ก็ถือโอกาสได้มาตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญเพื่อนข้าราชการตำรวจ ในสังกัดของตำรวจ ฝ่ายอำนวยการตำรวจกฎหมายและคดี ตำรวจภูธรจังหวัด นครราชสีมาและสภ.เมือง นครราชสีมา วันนี้ก็ถือว่าได้กลับมา เยือนถิ่นเก่าซึ่งได้เคย รับราชการเป็นผู้จัดการตำรวจภูธรภาคสาม ซึ่งก็ผมก็ในช่วงที่รับราชการอยู่ทั้ง ผู้การ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและ ผู้จัดการตำรวจภูธรภาคสามก็ถือว่าเป็น ที่ที่ผมได้มีความสุขและมีความประทับใจ ในการทำงานร่วมกับเพื่อนข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคสาม วันนี้ก็ถือโอกาสมา ถือว่าในโอกาสใกล้จะเกษียณนี้ก็ถือโอกาสมาอำลาหน่วยนะครับแล้วก็ อยากจะฝากนะครับว่าเราในฐานะที่ตำรวจนะครับซึ่งมีหน้าที่หลักในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชน นะครับสิ่งอะไรที่ทำให้ประชาชนเกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เราต้องต้องรีบไปแก้ไขนะครับการทำงานก็ต้องยึดโยงประชาชน ครับในยุค ใหม่นะครับตามเจตนารมณ์ของพรบพรบตำรวจแห่งชาติ ที่เราบังคับใช้อย่าง ซึ่งจะถือว่าในคำสั่งแต่งตั้งตั้งแต่วาระนายพลแล้วก็ต่อไปใน วาระที่จะถึงนี้นะครับ การกระจายอำนาจไปสู่หน่วยก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับบทบาทของ ผู้บังคับการ รองผู้บังคับการนะครับที่จะต้องเป็นบอร์ดดูแล การบริหารงานบุคคลนะครับของ ผู้กำกับลงมานะครับ